เมื่อแมลงร้ายเข้าไปทำรังในรูหูฝังตัวในร่างมนุษย์และเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของผู้คนให้กลายเป็นสิ่งมีชีวิตสุดพิสดารวันนี้ลุงเท็ดพาสปอยหนังแมลงสายพันธุ์มรณะ Sick Girl หนึ่งในซีรีส์สุดหลอนของ Master of Horror เป็นหนังปี 2006 เตรียมใจไว้ให้ดีแล้วไปรับชมพร้อมกันได้เลยครับ เบื่อไหมที่กำลังฟังเพลงฟินๆ ฟังเรื่องผี หรือฟังสปอยหนังที่กำลังถึงฉากผี แต่ดันเจอโฆษณามาขัดจังหวะให้เสียอารมณ์ ลุงเท็ดขอแนะนำ YouTube Premium ในราคาถูก 59 บาทต่อเดือน จากปกติ 209 บาท ล็อกอินได้ครบทุกอุปกรณ์ คุณภาพเสียงที่ดีกว่า สามารถปิดจอในขณะเล่นได้อีกด้วย ต่ออายุเมลเดิมได้ตลอดเวลา มีแอดมินคอยดูแลตลอดอายุการใช้งานสำหรับท่านที่มีอยู่แล้วก็สามารถย้ายมาอยู่กับเราได้ สมัครวันนี้แถมฟรี YouTube Music มูลค่า 129 บาทให้เลยฟรีๆเพียงแค่สแกน ID Line ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้สำหรับคุณผู้ชมท่านใดสนใจ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ ลุงเท็ดรับประกันว่าได้ชัวร์ไม่มัวนิ่มสำหรับท่านที่ใช้บริการร้านอื่น ก็สามารถย้ายมาใช้กับพวกเราได้เลย อย่าลืมมาเป็นส่วนหนึ่งกับพวกเรานะครับ เปิดเรื่องมาที่นักวิทยาศาสตร์สติเฟืองตระเวนจับแมลงสายพันธุ์พิสดารไปสะสมเป็นคอลเลกชันโดยหารู้ไหมว่าแมลงตัวนี้เต็มไปด้วยพิษสงและแตกต่างจากแมลงทั่วไปอย่างสิ้นเชิง ภาพตัดมาที่สาวคนหนึ่งนามว่ามิสตีกำลังเพลิดเพลินไปกับงานอดิเรกที่เธอรักนั่นก็คือการวาดรูปแปลกๆอย่างเช่นมนุษย์ที่มีปีกของแมลงแสดงให้เห็นถึงจินตนาการล้ำเลิศที่ไม่เหมือนใครด้านของสาวเลสเบี้ยนนามว่าไอดานักกีฏวิทยาที่มีแมลงหลากหลายชนิดอยู่เต็มบ้านซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้แฟนคนล่าสุดต้องทิ้งเธอไปเพราะทนกับรสนิยมแปลกๆไม่ไหวกลับกันไอด้ามองว่าสัตว์ปีกเหล่านี้เสมือนลูกซ้ำยังตั้งชื่อแมลงตัวโปรดว่าโทบีและในยามที่เธอเศร้าไอด้าก็สัมผัสได้ว่ามันคอยปลอบใจเธออยู่เสมอนั่นจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมเธอถึงทิ้งพวกมันไม่ลงและหวังว่าจะมีใครสักคนรับได้ในแบบที่เธอเป็นต่อมาที่สถาบันวิจัยแมลงไอด้ามาทำงานตามปกติก่อนบังเอิญพบหญิงคนหนึ่งนามว่ามิสตีซึ่งไอด้ารู้สึกถูกชะตากับเธอตั้งแต่แรกเห็นหลังเข้ามานั่งทำงานได้สักพักระหว่างที่ไอด้าทำการวิจัยแมลงเธอก็หลุดร้องไห้ออกมากลางครันเพราะทนคิดถึงแฟนเก่าที่ทิ้งเธอไปไม่ไหวโดยเพื่อนร่วมงานนามว่าแม็กเตือนให้เธอเลิกหมกมุ่นกับแมลงพวกนี้ได้แล้วเนื่องจากมันเป็นสาเหตุที่ทำให้ใครก็ทนอยู่กับเธอไม่ได้แม็กแนะนำให้ไอด้าไปทักทายมิสตีที่ชอบนั่งวาดรูปอยู่ในล็อบบี้เธอสวยมากเลยนะลองเข้าไปชวนคุยหน่อยไหม บางทีมันอาจทำให้เธอลืมคนเก่าได้เร็วขึ้นก็ได้แต่ก็อย่าไปบอกล่ะว่าเธอชอบสะสมแมลงขณะทั้งคู่ลงลิฟต์ไปชั้นล่างแม็กแกล้งผลักไอด้าให้เข้าไปทักทายเธอหญิงสาวจึงรวบรวมความกล้าเดินเข้าไปหาทว่าอีกฝ่ายทักสวนขึ้นมาก่อนและแนะนำว่าตัวเองชื่อมิสตี้แถมยังรู้จักไอด้ามาก่อนหน้านี้แล้วว่าเธอทำงานอยู่ที่นี่และเป็นนักวิจัยเพียงแต่ไม่เคยกล่าวทักทายเลยสักครั้งก่อนชวนไอด้าไปดื่มกาแฟและนั่งคุยกันแต่ในขณะนั้นแมงมุมตัวหนึ่งก็ได้ไต่ออกมาจากกระเป๋าของไอดาเธอรีบปกปิดและกลับเข้าไปในลิฟต์โดยไม่ทันได้กล่าวอำลาทว่ามิสตี้ได้ส่งยิ้มเป็นเชิงบอกว่าเราควรพัฒนาความสัมพันธ์นี้มากกว่านี้ซึ่งมันก็ทำให้ไอด้ารู้สึกหลงใหลในรอยยิ้มแสนหวานและชอบเธอมากขึ้นไปอีกหลายเท่าตัว หลังเลิกงานไอด้ากลับบ้านยังมีชีวิตชีวาความรักทำให้เธอกระชุ่มกระชวยขึ้นมาอีกครั้งก่อนเจอเข้ากับหมาตัวหนึ่งที่เห่ากล่องพัสดุอยู่หน้าห้องตัวเองเธอไล่มันและส่องดูสิ่งที่อยู่ข้างในมันน่าแปลกอย่างหนึ่งคือเธอไม่รู้ว่าใครเป็นคนส่งมาให้เป็นเวลาเดียวกับที่เจ้าของอพาร์ตเมนต์นามว่าลานาพร้อมกับหลานสาวเบ็ตตีได้ตักเตือนว่าผู้เช่ารายอื่นรู้สึกไม่ปลอดภัยที่เธอมีสัตว์อันตรายอยู่ในครอบครองจำนวนมากและเกรงว่าอาจมีเชื้อโรคปนเปื้อนจนทำให้กลายเป็นศูนย์รวมสิ่งสกปรกไอด้าแย้งว่าตอนแรกที่ฉันย้ายเข้ามาอยู่ที่นี่ใหม่ๆคุณอนุญาตให้เลี้ยงสัตว์ได้ไม่ใช่หรืออีกฝ่ายแย้งว่าหากเป็นหมาหรือแมวก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรไอด้ายืนยันว่าทุกอย่างจะอยู่ในการควบคุมและดูแลเป็นอย่างดีดังนั้นฉันจะไม่ทำให้ใครเดือดร้อนอย่างแน่นอนลาน่าจึงทำเป็นมองข้ามไปหลังเข้าไปในห้องไอด้าตรวจดูพัสดุลึกลับทันทีซึ่งพบว่ามีแมลงคล้ายตั๊กแตนตำข้าวขนาดใหญ่ที่ไม่สามารถระบุสายพันธุ์ได้จึงรีบโทรบอกแม็กว่าเจอของดีเข้าเสียแล้วแมลงตัวนี้ถูกส่งมาจากบราซิลโดยไม่ทราบว่าใครเป็นคนส่งมาให้แต่มันมีลักษณะจำเพาะที่แปลกประหลาดและค่อนข้างดุร้ายมากทีเดียวเอาไว้เธอจะเอาไปวิจัยที่แลบแล้วกันขณะเข้านอนไอด้าหวนนึกถึงรอยยิ้มหวานหยดย้อยของมิสตีซึ่งก็ทำให้เธอหลับฝันดีโดยไม่เสียน้ำตาให้แฟนเก่าอีกต่อไป เช้าวันรุ่งขึ้นไอด้ากล่าวทักทายแมลงลึกลับและตั้งชื่อให้มันว่ามิกก่อนเอาหนังสือวางทับฝากล่องแบบลวกๆและออกไปข้างนอกด้วยความชะล่าใจจึงทำให้มันหลุดออกมาได้ที่สถาบันวิจัยไอด้ารวบรวมความกล้าเดินไปหามิสตีและชวนเธอไปดินเนอร์อีกฝ่ายตอบตกลงแทบจะทันทีซึ่งก็ดูเหมือนความสัมพันธ์ของทั้งคู่พัฒนาไปในทิศทางที่ดีขึ้นไอด้าจึงเอาไปเล่าให้แม็กฟังขณะทานมื้อกลางวันที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งประเด็นคือเธอวาดรูปคนครึ่งแมลงเป็นของขวัญให้ฉันด้วยดูเหมือนว่าเธอจะชอบอะไรพวกนี้เหมือนกันก่อนที่ไอด้าจะเจอเข้ากับซากแมลงสาบอยู่ในจานแม้ทั้งคู่จะมองมันเป็นเรื่องปกติและกินต่อแต่ผู้คนภายในร้านกลับรู้สึกสะอิดสะเอียนและพากันกินไม่ลงฝั่งของแมลงที่หลุดออกมา มันตระเวนหาเหยื่อโดยเพ่งเป้าไปที่สุนัขของลานาโดยลากไปกินใต้หมอนและสวาปามไม่เหลือชิ้นดีเจ้าของหอพักที่ได้ยินเสียงเห่าหอนและเอะใจในตอนแรกท้ายที่สุดก็กลับเข้าห้องไปโดยไม่ได้ตรวจเช็คให้ดีเมื่อถึงเวลานัดหมายไอด้าและมิตตี้ต่างเคอะเขินไม่ยอมพูดจนท้ายที่สุดคนที่เด็กกว่าก็เอ่ยชมไอดาว่าคุณเป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์เหลือล้นและบอกว่าตัวเองมีม้วนวิดีโอหนังเรื่องเท็กซัสพิกซีซึ่งมีเนื้อหาเกี่ยวกับทูตสวรรค์ตัวน้อยมิสตี้ถามว่าบ้านคุณมีเครื่องเล่นดีวีดีหรือเปล่าถ้ามีเราไปเปิดดูที่บ้านคุณกันไหมอีกฝ่ายเผยตอบว่ามีทั้งที่ในใจไม่อยากให้เธอไปที่บ้านเลยสักนิดเพราะเกรงว่าหากเธอรู้ความจริงแล้วจะรับไม่ได้ที่ตัวเองมีรสนิยมแปลกประหลาดจากนั้นทั้งคู่ย้ายไปดูหนังที่ห้องของไอดาขณะเดินขึ้นบันไดเบ็ตตี้ก็ได้โผล่ออกมาหลอกให้ตกใจเล่นทำให้มิสตี้มีโอกาสได้ทำความรู้จักกับหนูน้อยก่อนที่ลาน่าจะออกมาตามหาหลานสาวไว้เข้านอนได้แล้วมิสตี้กล่าวชมว่าลูกคุณน่ารักมากเลยนะคะซึ่งก็ทำให้ไอด้าอดคำไม่ได้และบอกว่านั่นคือหลานไม่ใช่ลูกหลังเข้าไปในห้องมิสตี้เดินดูรอบๆจนกระทั่งจะเปิดเข้าไปในห้องนอนไอด้าขัดขวางและเปลี่ยนเป็นชวนให้ไปหาเครื่องดื่มเย็นๆกินกันดีกว่าเหล้าเพียวๆจึงถูกเทใส่แก้วก่อนที่มิสตี้จะกระดกครั้งเดียวจนหมดแอลกอฮอล์ที่ร้อนเผาทำให้เธอเปลื้องผ้าบางส่วนซึ่งก็ทำให้ไอดาตกตะลึงในความงามไร้ที่ติโดยหารู้ไหมว่าแมลงลึกลับตัวนั้นได้ซ่อนตัวอยู่ในหมอนขณะทั้งคู่เพลิดเพลินไปกับหนังและมิสตี้ก็ดื่มจนเมาได้ทีไอด้าพยายามจะจับมือเธอแต่ก็ถูกขัดจังหวะโดยแม็กที่โทรมาถามถึงเดทอันเร่าร้อนไอด้าบอกว่าตอนนี้เรากำลังไปได้สวยและไม่คิดว่ามิสตี้จะยอมเธอง่ายขนาดนี้แม็กเตือนให้ระวังว่าสาวน้อยจะเห็นแมลงที่เธอซ่อนไว้รีบย้ายที่ด่วนเลยเพราะสุดท้ายเธอจะต้องพามิสตี้ขึ้นเตียงไม่ใช่หรือไอด้าจึงหยิบหมอนออกไปให้หวังให้มิสตี้นอนเล่นไปพลางๆแต่กลับพบว่าสาวน้อยเมาหัวทิ่มไม่เป็นท่าหลังพยายามสะกิดอยู่พักหนึ่งเธอก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาและบอกว่าตัวเองเมามากเลยคืนนี้ขอให้ฉันนอนที่นี่ได้ไหมคะไอด้าบอกก็ไม่มีปัญหาและลุกไปเตรียมชุดนอนให้แต่อีกฝ่ายบอกว่านั่นไม่จำเป็นและเปลื้องผ้าจนเห็นเรือนร่างท่อนบนท้ายที่สุดไอด้าก็ทนแรงกระตุ้นไม่ไหวและจบลงด้วยการที่ทั้งคู่ร่วมหลับนอนด้วยกันแต่ระหว่างทำกิจกรรมรักมิสตี้ก็ได้ถูกกัดจากแมลงที่ซ่อนอยู่ในหมอนเธอสะดุ้งเล็กน้อยและบอกว่าให้ทนุถนอมกับเธอหน่อยก่อนกลับมาปิดเกมรักที่ค้างคา เช้าวันรุ่งขึ้นไอด้าตื่นขึ้นมาและพบว่ามิสตี้ค้นพบความลับที่เธอซ่อนแมลงเอาไว้แทนที่มิสตี้จะรู้สึกขนลุกกลับประทับใจขึ้นมาซะอย่างนั้นแถมยังมีความรู้เกี่ยวกับแมลงสายพันธุ์ต่างๆเป็นอย่างดีโดยบอกกับไอด้าว่าที่เธอชอบพวกมันเป็นเพราะพ่อของเธอคือศาสตราจารย์มันคอนบูไอด้าอ้าปากค้างและบอกว่านั่นคืออาจารย์คนโปรดของฉันเลยนะท้ายที่สุดไอด้า ก็เจอคนที่เข้าใจและชอบในสิ่งเดียวกันแถมมิสตี้ยังรู้สึกประทับใจศูนย์รวมแมลงแห่งนี้และตั้งชื่อให้ว่าเป็นหมู่บ้านของเหล่าแมลงตัวจิ๋วขณะเดียวกันก็พบว่ามีแมลงตัวหนึ่งหายไปไอด้าบอกว่าระวังให้ดีแมลงตัวนี้ชื่อมิกและค่อนข้างก้าวร้าวทีเดียวโดยที่ทั้งคู่ได้ช่วยกันตระเวนหาแต่ไม่มีท่าทีว่าจะเจอมันแม้แต่น้อยขณะเดียวกันมิสตี้มีอาการเจ็บรูหูและพบว่ามีเมือกเหนียวไหลออกมาเธอปิดบังไม่ให้ไอด้ารู้เพราะกลัวเธอจะรังเกียจทั้งที่ในความเป็นจริงมันคือสิ่งแปลกปลอมที่ออกมาพร้อมกับน้ำลายของมิกที่กัดเธอเมื่อคืนประเด็นคือมันทำให้ไอด้ามีอาการไวต่อเสียงแล้วรู้สึกราวกับว่าตัวเองกำลังจะเชื่อมโยงกับแมลงอย่างน่าพิศวงในไม่ช้าเธอก็รู้สึกเหนื่อยจนยืนไม่ไหวไอด้าจึงพาเธอไปนอนพักและพยายามดูแลอยู่ข้างๆท่ามกลางคำถามของมิสตี้ที่ถามว่าคุณเป็นห่วงฉันจริงหรือเปล่าหรือเห็นฉันเป็นเพียงแค่คู่ค้าอีกฝ่ายบอกว่าฉันเป็นห่วงเธอจากก้นบึ้งหัวใจเลยแหละเพราะเธอรับได้ในสิ่งที่ฉันเป็นจากประโยคสุดโรแมนติกทำให้ทั้งคู่นอนสบตากันอย่างหวานซึ้ง ที่สถาบันวิจัยไอด้านำรูปสเก็ตของมิกไปให้แม็กตรวจสอบเนื่องจากมันหายไปและตอนนี้ยังหาตัวไม่พบอีกฝ่ายบอกว่าเราไม่สามารถวิเคราะห์ผ่านเพียงแค่รูปได้และเมื่อแม็กรู้ว่ามิสตี้เป็นคนวาดซ้ำไอด้ายังปลื้มใจจนออกนอกหน้าและกล่าวชมว่าเธอดีอย่างนู้นอย่างนี้จนแม็กต้องกล่าวเตือนให้เผื่อใจไว้บ้างรักมากไปเดี๋ยวก็มานั่งร้องไห้แบบเดิมอีกไอด้าที่รู้สึกไม่ชอบใจคำพูดของเพื่อนร่วมงานจึงตำหนิว่าให้พูดดีๆหน่อยเพราะเธอทุ่มเทกับรักครั้งนี้มากๆต่อมามิสตี้ย้ายเข้ามาอยู่กินกับไอดาสานต่อความสัมพันธ์จนพัฒนาเป็นคู่รักกันในที่สุดกระทั่งมิสตี้เห็นชื่อผู้ส่งแมลงลึกลับมาให้ไอดาเมื่อเห็นลายมือและสแตมจึงรู้ได้ทันทีว่ามันถูกส่งมาจากไหนขณะลาน่ากำลังนำผ้าไปซักเธอตกใจให้กับสัตว์บางอย่างที่วิ่งผ่านหน้าไปขณะเบ็ตตี้ตามไปดูด้วยความสงสัยโดยที่เธอห้ามหลานสาวเอาไว้ไม่ทันฝั่งของมิสตี้เริ่มกระหายรสชาติของหนอนยังควบคุมไม่ได้แต่ไอด้าก็เข้ามาขัดจังหวะพอดีพร้อมกับสารภาพตามตรงว่าเธอรักมิสตี้มากแค่ไหนและพร้อมจะใช้ชีวิตร่วมกันไปตราบนานเท่านานขณะทั้งคู่มอบจูบอันเร่าร้อนลาน่าก็ผ่านมาเห็นเข้าพอดีจึงตัดสินใจไม่ตำหนิไอด้าเรื่องแมลงที่หลุดออกไปและจากไปโดยเก็บเรื่องที่เห็นเป็นความลับตกดึกไอด้าโชว์มหกรรมสัตว์สตาร์พิมิตตี้เชยชมส่วนอีกฝ่ายก็พัฒนาฝีมือการวาดรูปมนุษย์ครึ่งสัตว์ได้สัปดนมากขึ้นด้วยความชอบที่ลงตัวทำให้เวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วและเต็มไปด้วยความสุขโดยที่ไอด้าไม่ทันได้เอะใจเลยว่ามิสตี้แอบกินแมลงของเธออยู่ตลอดเวลา วันรุ่งขึ้นขณะไอด้าออกไปทำงานก็พบประกาศหมาหายโชราอยู่ที่ประตูมันคือสัตว์เลี้ยงตัวโปรดของลาน่าที่หายไปยังเป็นปริศนาโดยที่ไอด้าคิดในใจว่ามันก็แค่ช่วงติดสัตว์หายไปไม่นานเดี๋ยวก็คงกลับมาเองขณะมิสตี้ใช้ชีวิต slow life อยู่ในห้องอาการของเธอเริ่มทรุดลงอย่างเห็นได้ชัดทั้งไอและอ่อนแรงลงเรื่อยๆระหว่างเก็บผ้าปูที่นอนไปซักเธอเห็นแมลงที่ไอด้าตามหาทำรังอยู่ในหมอนจึงพยายามโทรหาให้ไอด้ามาจัดการแต่แล้วมันก็ส่งสัญญาณผ่านคลื่นสมองสู่รูหูของหญิงสาวว่าให้หยุดการกระทำเสี่ยงภัยลงซะอีกฝ่ายคล้อยตามอย่างว่าง่ายท่ามกลางใบหูที่ติดเชื้อขั้นรุนแรงเปียกชุ่มไปด้วยสิ่งแปลกปลอมชวนสะอิดสะเอียนลงไปนอนสลบสลายภายใต้การควบคุมของมิกเต็มรูปแบบและยังคงกัดกินใบหูของเธออย่างต่อเนื่องฝั่งของไอด้าพบจดหมายจาน่าถึงเธออีกฉบับมันถูกส่งมาจากบราซิลซึ่งเป็นเจ้าของเดียวกันกับที่ส่งแมลงลึกลับมาให้เนื้อความในนั้นกล่าวขอโทษและเพิ่งตระหนักได้ว่าแมลงที่ส่งมาให้ไอดามันอันตรายมากแค่ไหนอย่างไรก็ตามเธอเริ่มคุ้นกับลายมือและวิธีเขียนนี้ขึ้นมาซึ่งพอจะนึกได้ว่าเขาคือมันค่อมวูแต่ก็ไม่กล้าโทรไปถามเพราะหากไม่ใช่ขึ้นมานี่จะเป็นการปรักปรำที่น่าเกลียดที่สุดแม็กหัวเราะและปรามาสว่ามันจะน่ากลัวแค่ไหนกันทว่าไอด้ามองเป็นเรื่องซีเรียสเนื่องจากที่อพาร์ตเมนต์ของเธอหมาตัวหนึ่งได้หายตัวไปอย่างลึกลับหลังเลิกงานไอด้ายังคงสับสนกับจดหมายฉบับนั้นขณะเดียวกันมิสตี้ก็โผล่เข้ามาหาโดยอ้างว่าตัวเองได้ยินเสียงฝีเท้าของเธอจากในห้องก่อนละเลงจูบเร่าร้อนอีกฉากหนึ่งแต่ครั้งนี้ทำให้ลาน่าและเบ็ตตี้เห็นเต็มสองตาซึ่งก็ทำให้หญิงชราไม่พอใจที่หลานสาวของตัวเองต้องเห็นภาพอุจาดตาเช่นนี้แม้ไอด้าจะบอกก็มันเป็นสิทธิ์ของตนแต่ลาน่าก็ตำหนิว่าไม่ควรทำเรื่องแบบนี้ในที่สาธารณะทว่าจู่ๆมิสตี้ก็ทำพฤติกรรมอุบาทต่างๆนานาด้วยการล้อเลียนเธอทำเสียงยุแย่และเนื้อตัวสั่นเทาด้วยท่าทางแปลกๆอย่างไรก็ตามลานาโยงเข้าเรื่องสัตว์เลี้ยงของไอด้าอีกครั้งฟังฉันให้ดีนะสาวน้อยสุนัขตัวโปรดของฉันหายไปอย่างไร้สาเหตุไหนจะเห็นสัตว์แปลกๆวิ่งผ่านบนพื้นทางเดินแถมยังมีคนแจ้งเข้ามาว่าได้ยินเสียงมันคลานบนกำแพงอีกด้วยเธอจะให้คำตอบเรื่องนี้กับฉันยังไงล่ะไอดาอีกฝ่ายยอมรับว่าเธอทำสัตว์วิจัยหายไปตัวหนึ่งและสัญญาว่าจะรีบหามันให้เจอโดยเร็วที่สุดทว่ามิสตี้ทำให้สถานการณ์แย่ลงด้วยการบอกว่าข้ออ้างชัดๆยายป้าคนนี้แค่เกลียดพวกรักร่วมเพศมากกว่านั่นจึงทำให้ลาน่าเดือดดาลและยื่นคำขาดให้ไอดารีบไสหัวออกไปจากที่นี่ภายใน7 วันไอดากลับมานอนร้องไห้แล้วรู้สึกตกใจกับพฤติกรรมแปลกๆของมิสตี้ทำไมเธอถึงหัวเราะกับเรื่องที่ไม่น่าขำทั้งยังหยาบคายและก้าวร้าวอย่างน่าใจหายอีกฝ่ายบันดาลโทสะและตวาดใส่ว่าแกมันเด็กน้อยจริงๆไม่มีอะไรน่าเบื่อไปกว่าการนอนอยู่ห้องโง่ๆแบบนี้ไปวันๆอีกแล้วแถมยังต้องมานั่งซักชุดชั้นในสกปรกให้แก ไหนจะต้องมานั่งเลี้ยงแมลงโง่เง่าพวกนี้อีกดังนั้นคนที่แกควรจะด่าไม่ใช่ฉันแต่คือคนนอกอย่างอีป้าลาน่าต่างหากทันทีที่อารมณ์พุ่งทะลุจุดเดือดน้ำในรูหูก็ทะลักออกมาส่งผลให้สติของมิสตี้ดับวูท่ามกลางอาการตื่นตระหนกของไอดาที่ไม่คิดว่าหญิงที่จะทุ่มความรักให้ทั้งหัวใจจะมีพฤติกรรมเยี่ยงสัตว์เช่นนี้ รุ่งเช้ามิตตี้ตื่นขึ้นมาในอาการปกติเธอเล่าให้ไอด้าฟังว่าตัวเองฝันแปลกๆโดยเริ่มจากการที่ฉันเป็นแมลงภู่ตัวน้อยซึ่งถูกทำร้ายโดยแมลงที่ตัวใหญ่กว่ามันใช้งวงแทงเข้ามาในสะดือฉันเหมือนต้องการผสมพันธุ์จากนั้นก็รู้สึกได้ว่ามันปล่อยของเหลวเข้ามาข้างในมิสตี้ถามว่าคุณเข้าใจความหมายของมันไหมไอด้าบอกว่าแมลงตัวผู้อาจเป็นสัญลักษณ์แทนตัวฉันแต่มิสตี้เห็นต่างและคิดว่าน่าจะเป็นพ่อของเธอมากกว่าเพราะเขารังเกียจที่เธอเป็นเลสเบี้ยนและทันทีที่ไอด้าเปิดไฟให้สว่างมิสตี้ฉุนเฉียวและบอกให้ปิดมันเดี๋ยวนี้พวกเราชอบอยู่ในที่มืดทำให้ไอด้างุนงงที่เธอใช้คำว่าเราขณะเดียวกันแม็กโทรมาบอกว่ามีจดหมายจากบราซิลส่งมาหาเธออีกแล้วหญิงสาวจึงรีบบึ่งไปตรวจสอบแต่ขณะกำลังจะออกไปไอด้าก็ต้องตกใจให้กับท่าทางของมิสตี้ที่ดูคล้ายกับแมลง ที่สถาบันวิจัยแม็กขบขันให้กับภาพวาดที่มันค่อมส่งมาโดยคำอธิบายเขียนเอาไว้ว่าแมลงชนิดนี้สร้างรังเหมือนนกทำตัวเหมือนเชื้อปรสิตใช้งวงแทงและดื่มเลือดเหมือนสัตว์อื่นและใช้วิธีเดียวกันในการผสมพันธุ์พิษที่ฉีดเข้าไปเมื่อเข้าสู่กระแสเลือดจะเกิดการเปลี่ยนแปลงทางร่างกายและชีวภาพท้ายที่สุดจะเกิดการตั้งครรภ์ไม่ว่าจะเกิดขึ้นกับแมลงตัวเมียหรือมนุษย์เพศหญิงก็ตามแม็กคำและบอกก็ไม่มีทางที่สัตว์จะผสมพันธุ์ข้ามสปีซีแต่ไอด้าเห็นต่างเพราะอาการของมิสตี้บ่งบอกชัดเจนแล้วว่าเธอเป็นอย่างที่กล่าวมาทั้งหมดขณะเดียวกันมิกโผล่ออกมาและผสมพันธุ์กับมิสตี้เป็นเวลาเดียวกับที่ลาน่ามาที่ห้องของไอดาเพื่อติดประกาศแจ้งการไล่ออกโชคร้ายที่ขากลับเธอถูกมิสตี้ดักรอและโยนคำถามใส่ว่าทำไมคุณถึงเกลียดฉันอีกฝ่ายบอกว่าก็เพราะเธอสติไม่ดีไงส่วนคู่ขาของเธอก็ชอบเลี้ยงไอตัวหน้าขยะแขยงพฤติกรรมเหล่านี้จะกลายเป็นแบบอย่างแก่หลานสาวฉันซึ่งเธอไม่ควรได้รับมันอีกฝ่ายที่โกรธเกรี้ยวเผยให้เห็นดวงตาของแมลงทำเอาลาน่าตกใจและพลัดตกบันไดจนถึงแก่ความตายก่อนที่มิสตี้จะทำลายใบปิดประกาศและกลับเข้าไปในห้องก่อนที่เบ็ตตี้จะผ่านมาเห็นศพยายและกรีดร้องแทบเสียสติและในเวลาต่อมาตำรวจก็มาถึงพร้อมกับไอด้าที่กลับมาจากศูนย์วิจัยพอดีจึงเข้าไปปลอบประโลมเบ็ตตี้และสัมผัสได้ว่ามิสตี้น่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับการตายของลานาเมื่อความกลัวก่อเกิดขึ้นในใจจึงโทรหาแม็กให้รีบมาหาเธอตอนนี้มีเรื่องร้ายแรงเกิดขึ้นแล้วจากนั้นเธอเห็นมิสตี้นอนแช่ตัวอยู่ในอ่างจึงเดินเข้าไปถามโพล่งๆว่าเธอถูกแมลงกัดใช่ไหม เธอซ่อนมันไว้ที่ไหน อีกฝ่ายหัวเราะที่ถูกจับได้ ก่อนเผยให้รู้ว่ามันซ่อนตัวอยู่ใต้หมอน เมื่อไอด้าเดินไปเปิดดูก็พบว่าเป็นอย่างที่เธอพูดท้ายที่สุดมิสตี้ก็เปิดเผยความลับของพ่อเธอ ที่ศาสตราจารย์มัลคอมวูฟส่งแมลงมาที่นี่ก็เพื่อให้มันกัดคุณ เขาต้องการให้คุณรังเกียจฉัน เพราะไม่ต้องการให้ฉันสมหวังในความรัก ฉันหลงรักคุณมานานหลายปีแล้วไอดา ทั้งแอบตามไปที่ชั้นเรียนของพ่อ ฉันเอาแต่นั่งจ้องและวาดรูปคุณเป็นชั่วโมง เพราะฉันรักคุณมากเกินบรรยาย ทันทีที่พูดจบพลันปรากฏร่างที่แท้จริงของมิสตี้เชื้อที่ฟูมฟักเปลี่ยนให้เธอกลายเป็นแมลงน่ารังเกียจทำเอาไอด้าตกใจและกรีดร้องราวกับคนบ้า เวลาเดียวกันแม็กที่มาถึงและได้ยินเสียงดังมาจากห้องของเพื่อนร่วมงาน จึงพังประตูเข้าไปเพื่อพบกับสภาพน่าขนลุกของมิสตี้ท้ายที่สุดเธอก็สวาปามแม็กอย่างบาคลั่งและบังคับแมลงที่เชื่อมโยงกันฉีดสารแปลกปลอมเข้าไปในรูหูเพื่อทำรังในตัวไอดาและฟูมฟักเป็นสิ่งมีชีวิตแบบเดียวกันกับเธอ ท้ายที่สุดทั้งคู่ก็ตั้งครรภ์ให้กับมิก มิสตี้ถามว่าคุณคิดว่าลูกของเราจะมีสักกี่ตัว อีกฝ่ายบอกว่าน่าจะ100 ตัวได้ละมัง ท้ายที่สุดความปรารถนาของไอด้าก็เป็นจริง กับการที่ได้พบคนรักที่รับได้ในแบบที่เธอเป็น และในขณะเดียวกัน เธอก็ต้องรับในสิ่งที่มิสตี้เป็นให้ได้เช่นกัน ปิดท้ายด้วยการที่ทั้งคู่ตกลงว่าหลังจากฟักตัวอ่อนบรรดาลูกๆเสร็จเมื่อไหร่ก็จะส่งไปให้มัลคอมวูฟได้เชยชมทั้งหมดเลยแล้วหนังก็ตัดจบแต่เพียงเท่านี้ครับ Sick Girl คือโทนหนังสยองขวัญจิตวิทยา ที่แตกต่างจากผลงานอื่นๆในซีรีส์ชุด Master of Horror อย่างสิ้นเชิง ที่เลือกหยิบยกประเด็นของกลุ่มคนที่มีความหลากหลายทางเพศสอดแทรกเข้ามา โดยตั้งคำถามว่าเพศทางเลือกอย่าง LGBTQ ซึ่งเป็นกลุ่มคนที่มีรสนิยมทางเพศแตกต่างจากคนส่วนใหญ่ในสังคม พวกเขาสมควรถูกตัดสินผ่านมุมมองต่อคนที่อ่อนต่อโลกจริงๆหรือเพราะหากตระหนักได้ถึงแก่นแท้ของความรักคำถามเหล่านี้ก็จะไม่เกิดขึ้น เพราะนิยามของความรักที่แท้จริง คือสิ่งสวยงามที่ไร้พรมแดน แต่เดี๋ยวก่อนสำหรับคนที่สนใจ YouTube Premium ราคาถูก ก็อย่าลืมแอดไลน์ที่อยู่ใน Description หรือจะสแกน QR Code ที่ปรากฏบนหน้าจอก็ได้ครับ Sick Girl ได้คะแนนจากเว็บ IMDb อยู่ที่ 6.3 คะแนน และเว็บ Rotten Tomato อยู่ที่ 70% หากคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามเอาไว้ด้วย เพื่อจะได้ไม่พลาดรับชมสปอยหนังเรื่องใหม่ในคลิปต่อไปครับ